อย่าดูถูกลุงป้อมด้วยที่สำคัญนะนี่คลิปนี้ในโลกโซเชียลแชร์กันเยอะมากครับเพิ่งจะโพสต์เมื่อไม่ถึง24ชั่วโมง สมัยยังอ้อ
โอ้โฮ
นี่เขาโพสต์อย่างนี้จริงๆนะสมัยยังอ้อ
ค่ะ
น่าจะเป็น FC ลุงป้อมเนี่ย
ค่ะ
นะเอามาขู่อ่ะ
มันก็เตรียมเหมือน
<laughs> ว่าอย่าประมาทนะ
สองกล้อง นี่นะบูรพาพยัคฆ์ไง
ผมก็อยู่ ผมว่าเรา
ค่ะ
มีความพร้อมที่จะรับสถานการณ์สมัยก่อนหนักกว่านี้อีกนะฮะเราก็รับได้
บ้านคานรถมาเลยครับแล้วก็ถึงไม่ได้กิโล9ภูเขาอะไรนะตรง
อ๋อบางเบงครับ
บางเบง
บางเบงตรงนั้นมันที่
หน้า มัน ที่อย่างนะ มันถอนมาอยู่ที่นี้หมดไอ้สองคันนั่นแหละครับ
ก็เรียบร้อยอย่างนี้เนาะไม่มีอะไรนะ
ข้างจะหนาแน่นครับเพราะว่า
ตอนนี้ถือว่าปกติ
ประชาชนส่วนนี้จะมาจาก
ปกติครับ
น้ำมันจะเยอะมากครับตรงข้ามกัน
อ๋อในคลอง
อื
ไงหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะ
มค่ะ ค่ะ
นี่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเมื่อวันวาน
ค่ะ <chuckles>
นะ ส่วนคดีอีกคดีหนึ่งทีนี้ครับที่นับถอยหลังกำลังจะหมดอายุความ 25 ตุลาคมนี้แล้วคือคดีตากใบ เมื่อวานนี้แฟนเพจของพรรคประชาชาตินะครับได้มีการอัปเดตเรื่องนี้เพราะประชาชาติเนี่ยสสอยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ไง
ค่ะ
นะเขาก็ตามเรื่องนี้อยู่ คืบหน้าติดตามตัวผู้ต้องหาคดีตากใบ
ค่ะผู้ต้องหา14คนนะคะ
มี2สำนวนนะ14 คนเนี่ย
ค่ะ อยู่ในไทยนี่12คนค่ะเป็นข้าราชการแล้วก็ยังรับข้าราชการนะคะแล้วก็อีก2คนเนี่ยประสานผู้บังคับบัญชาแล้วนะคะอยู่ต่างประเทศ2คนค่ะก็มีที่อังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่นค่ะก็ได้มีการประสานกองการต่างประเทศติดตามตัวค่ะ
อันนี้คุณกมลศักดิ์นะซึ่งเป็นสสนราธิวาสพรรคประชาชาติประธานคณะกรรมาธิการกฎหมายยุติธรรมสิทธิมนุษยชนเนี่ยอัปเดตแล้วก็20 ปีตากใบ
อืม
ผ่าน10นายกนะ นี่อันนี้คือที่โพสต์ในแฟนเพจพรรคประชาชาติเลยนะ โอ้ตั้งแต่สมัยคุณทักษิณนะตอนนั้นเหตุเกิด แล้วก็สมัยนายกคนถัดมาฮะพลเอกสนธิพลเอกสุรยุทธ์คุณสมัครคุณสมชายคุณอภิสิทธิ์คุณยิ่งลักษณ์พลเอกประยุทธ์ คุณเศรษฐาแล้วก็มานายกแพทองธาร คดีเพิ่งจะมาถึงศาล
ค่ะ
และกำลังจะหมดอายุความ 25 ตุลาที่จะถึงนี้
อืม
นะ พรรคประชาชาติอัปเดตฮะ
ค่ะ
พรรคประชาชาติทำดีที่สุดแล้ว นะอันนี้คือแฟนเพจพรรคประชาชาติติดตามความคืบหน้านะตามตัวผู้ต้องหา
ค่ะ
คดีตากใบนะก็อัปเดตนะครับจะได้มาหรือเปล่า
อืม
คือหนึ่งในนั้นเป็นสสพรรคเพื่อไทยเลยนะพรรคเพื่อไทยก็บอกไม่รู้ไม่เห็นนะต้องไปหาตัวเองไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็อีกหนึ่งเรื่องนะซึ่งเป็นบาดแผลนะ แล้วก็เป็นรอยด่าง ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวสมัยรัฐบาลชุดนั้นเนี่ยมีความรุนแรงเกิดขึ้นแล้วผ่านมาหลายรัฐบาลคดีเนี่ยไปไม่ถึงไหนเลย
ค่ะ
นะพอไปถึงศาลปุ๊บใกล้จะหมดอายุความแล้วเมื่อวานนี้การประชุมในกรรมาธิการก็คุยทางอัยการเตรียมสำนวนถ้าเกิดประสานได้ตัวมาก่อนจะหมดอายุความวันสองวันเนี่ยนะก็สามารถส่งฟ้องได้นะก็บอกว่าพร้อมนะแต่จะได้ตัวมาหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมก็ผ่านมาหลายรัฐบาลอย่างที่เห็นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ การเมืองพรรคหนึ่งซึ่ง ไปมีที่นั่งในที่ประชุมสภานะฮะ ชื่อว่าพรรคกล้าธรรม
ค่ะ
นะบรรยากาศเมื่อวานนี้การประชุมสภาครับระหว่างที่คุณภราดรปริศนานันทกุล ทำหน้าที่เป็นประธานนะก็ปรากฏว่าช่วงเปิดให้สสหารือเนี่ยมีเจ้าหน้าที่นำป้ายพรรคกล้าธรรมนะ
อืม
เอามา ปัก
วางไว้นะคะ
นะเปลี่ยนมาจากพรรคเศรษฐกิจไทยไงมาวางอยู่ที่ห้องประชุมสภาเป็นวันแรกครับ ที่นั่งในโซนติดกับพรรคเพื่อไทย
อืม
นะเจ้าหน้าที่เนี่ยเหมือนจะรู้นะ
ค่ะ
เพราะว่ากอไก่กับพอพานมันไม่ได้อยู่ใกล้กันนะ
อยู่ห่างอยู่ห่างค่ะก็ปรากฏว่าพอนำป้ายมาวางนะคะปรากฏว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะสสพะเยาพรรคพลังประชารัฐย้ายมานั่งตรงป้ายพรรคดังกล่าวนะก็คือพรรคกล้าธรรมนี่แหละค่ะ
ถูกไหม เอา อยู่พลังประชารัฐไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ว่าย้ายเก้าอี้มา <laughs> แล้วก็มี2 สสจากพรรคเล็กค่ะคุณชวริตนะคะบัญชีรายชื่อพรรคพลังสังคมใหม่แล้วก็คุณกฤษดิทัศน์ค่ะพรรคใหม่
นะกล้าทำนั่นหันป้ายมาให้ถ่ายรูปด้วยนะ
กล้า
ปกติป้ายมันหันไปทางโน้น
ทหารมาให้กล้องด้วยหันหน้ามาให้กล้องด้วย
เนี่ยตั้งใจไง เนี่ยนี่นั่งอยู่ตรงกล้าทำเลยนี่หันกลับแล้วเห็นไหมเดี๋ยวประธานมองไม่เห็น
ค่ะ แรกๆเลยร้อยเอกธรรมนัสบอกไม่เกี่ยวข้อง ไม่เกี่ยวข้อง
เกี่ยวได้ยังไงแล้ว นะคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์ฮะรัฐมนตรีเกษตรเป็นหัวหน้าพรรค
ค่ะ ค่ะ
เลขาธิการพรรคคุณสัจวิทย์ลีลาวณิชนะ นี่ก็ต้องรอดูฮะ เกี่ยวหรือไม่เกี่ยวในทางกฎหมายเกี่ยวไม่ได้
อืม ค่ะ
นะแต่นี่ไม่เกี่ยวครับดึงป้ายชื่อมาแล้ว นะส่วนคุณอนุทินเมื่อวานนี้หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เมื่อวานนี้ก็ชี้แจงนะปมที่สสภูมิใจไทยเนี่ยงดออกเสียงนะ ยืนยันว่าเห็นว่าเรื่องนี้สำคัญเรื่องประชามติเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นการทำประชามติเรื่องที่สำคัญสำคัญอย่างรัฐธรรมนูญเนี่ย นะมันก็ควรที่จะพิจารณาให้ละเอียดส่วนที่ งดออกเสียงเนี่ย
เป็น
ไม่ได้หมายความว่า นะจะสวนทางใครนะ
อืม
เดี๋ยวลองไปฟังหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอธิบายฮะ
บุรีตรงไหนก็เราเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเราต้องฟังทุกฝ่าย ประชามติเนี่ยมันก็มีความสำคัญถ้ามันต้องใช้สำหรับประเด็นสำคัญ ก็ ในเมื่อ ทางสภาผู้แทนเห็นอย่างหนึ่งทางวุฒิสภาเห็นอย่างหนึ่ง ผมก็คิดว่าเป็นการดีที่จะให้ทั้งสองสภา มาหารือกันแล้วก็ มีการตั้งคณะกรรมาธิการร่วมกันเราก็ต้องสงวนท่าทีตรงนี้ไว้ก่อนเพื่อจะได้มีโอกาสฟังไม่ไป ฟังทั้งการงดออกเสียงไม่ได้หมายว่าเราไม่เห็นด้วยไม่เห็นชอบหรือไปสวนทางใครไม่ใช่แต่เราอยากจะฟังอยากจะมีส่วนร่วม พอตั้งกรรมาธิการ ขึ้นมาเราก็สามารถที่ จะ ในส่วนพรรค
งดออกเสียงไม่ได้แปลว่าไม่เห็นด้วย
ค่ะ
ถ้าไม่เห็นด้วยก็โหวตไม่เห็นด้วยไปแล้วงดออกเสียงคือ
ไม่เห็นด้วยไม่
นะสงวนท่าทีไว้ก่อนเพราะเรื่องนี้มันต้องตั้งกรรมาธิการร่วมกับวุฒิสภา
ค่ะ
แล้วจากนั้นก็ไปทำหน้าที่ตรงนั้น นักข่าวนี่ซักถามว่ามันเหมือนโหวตสวนรัฐบาลน่ะมันจะมีผลกระทบการทำงานไหมหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยว่ายังไง
ไม่ได้ฟังเลยเขาบอกไม่เกี่ยวกับเรื่องสวน นี่ไม่ใช่เรื่องของนโยบาย การทำงานของรัฐบาลไม่ได้มีส่วน ใดๆเลยที่ใช่ไหม ไม่ใช่เรื่องสวนกับเงิน10,000 บาทหรือเงินดิจิตอลสักเมื่อไหร่เนี่ยตรงนี้มันเป็นเรื่องของสภาตรงสภาต้องแยกแยะกันนะสภาสูงก็สภาสูงสภาผู้แทนแต่เป็นเรื่องของนิติบัญญัติ ไม่ใช่เรื่องของบริหารเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการโหวตสวนใดๆกับรัฐบาล เราไม่ใช่หุ่นยนต์นี่สสทุกคนก็ต้องมีความคิดของตัวเองเราจะไปสั่งซ้ายหันขวาหันกับหลังหันโดยที่ไม่ให้เขา
อันนี้ก็เป็นการชี้แจงประเด็นเรื่องการโหวตนะร่างพระราชบัญญัติประชามตินะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องการฟื้นฟูหลังน้ำท่วมนะล่าสุดทหารก็ยังคงทำงานอยู่ในพื้นที่นะครับเมื่อวานนี้ที่เชียงใหม่ก็มีการทำความสะอาดฟื้นฟูกันที่เชียงรายก็ยังคงเป็นแบบนี้ต่อนะฮะ
ค่ะ
อันนี้คือเจ้าหน้าที่ทหาร นะ อันนี้ค่ายกาวิละนะ ค่ายกาวิละเชียงใหม่
ที่โดนน้ำท่วมเหมือนกันนะคะ
นี่ครับ นะ
แต่นี่บ้านเรือนประชาชนค่ะนี่บ้านเรือนประชาชน
ก็คือไปช่วยชาวบ้าน นะ ทหารจากค่ายกาวิละบอกว่าทุ่มสุดตัวไปเลย
โอ้โห
ดูสิฮะ
ลุยโคลนทั้งวันค่ะ
แล้วก็สปช.ส่วนหน้าครับเมื่อวานนี้รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยรัฐมนตรีช่วยกลาโหมก็ยังคงอยู่ในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
เครื่องพ่นน้ำแรงดันสูงไม่ใช้ไฟฟ้านี่เป็นแบบเอาเข้าไปเสริมฮะ
อืม
เพื่อให้การทำงานในคล่องตัวขึ้น พี่ๆทหารดันโคลนออกหมดแล้วก็เอาไปเก็บรายละเอียดในบ้านไงทีนี้
ค่ะ
มันก็เลยต้องใช้เครื่อง พ่นน้ำแรงดันสูงนะส่วนภาพรวมความก้าวหน้าในการฟื้นฟูพื้นที่อุทกภัยแม่สายเชียงรายครับโดยสปช.ส่วนหน้า นี่อัปเดตวันต่อวันเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ละจุดฮะหัวฝายสายลมจอยก็โอ้ 95% แล้ว
อืม
เกาะทราย 52% ไม้ลุงขน 53% เหมืองแดง 91% ปิยพรเนี่ยเสร็จไปก่อนหน้าแล้วรวม
ค่ะ
75% แล้วครับภาพรวม
ค่ะเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน
75%
8% ค่ะ
นี่แล้วก็นายกรัฐมนตรีก็ให้มีสปช.ส่วนหน้าแล้วก็มหาดไทยเนี่ยก็เร่งเครื่องเรื่องของการจ่ายเงินฟื้นฟูเยียวยานะ
ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้รัฐมนตรี มหาดไทยเนี่ย ก็มีการชื่นชมในอำเภอแม่สายนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นคลิปแต่วันก่อน
ก็ยัง
แต่ชื่นชมในอำเภอแม่สายที่เกษียณแล้วนะแต่ยังทำงานอยู่ในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมาก ก็ยังต้องชื่นชมท่านนายอำเภอแม่สาย ซึ่งท่านเกษียณอายุราชการแล้ว แต่ท่านก็ยังช่วยงานอยู่ในพื้นที่ ได้ข่าวว่า ภรรยาก็ช่วยด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมาก ปรบมือให้กับนายอำเภอแม่สายนะครับ ท่านเกษียณอายุ
แล้วก็เมื่อวานนี้นะฮะคุณอนุทินชาญวีรกูลนะรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ
ค่ะ
นะก็ได้ สรุปสถานการณ์ในพื้นที่ภาคเหนือในห้วงที่ผ่านมาแล้วก็ขอบคุณปภ.ที่เร่งหารือกับกรมบัญชีกลางกรณีรับเงินชดเชยค่าใช้จ่ายในการขนย้ายดินโคลนออกจากบ้านเรือน หลังละหมื่นต่อหลังนะฮะหลังละหมื่น
ค่ะ
นะก็จะเร่งในการดำเนินการช่วยพี่น้องประชาชนส่วนเงินเยียวยาอัตราเดียว 9,000 บาทต่อครัวเรือนครม.เห็นชอบแล้วเดินหน้าอย่างรวดเร็วหลังจากนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นภาพรวมฮะเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวกลับมาช่วงหน้า